ค่ะวันนี้ร้านสุภาพรการเกษตรก็มารีวิวนี่นะคะคอนโดสารพัดตากของเรานะคะ อันนี้จะเป็นไซส์เล็กนะคะ ขนาดไซส์เล็กสุดนะคะไซส์ S นะคะ ขนาดอยู่ที่ 35x35x65 เซนติเมตรนะคะซิปของเรานะคะเป็นซิปมาตรฐานเลยทีเดียวนะคะ นี่นะคะซิปรูดจะเป็นแบบ2ซิปด้วยกันนะคะ นี่นะคะ อย่างดีเลยนะคะ ชั้นของเราจะมีทั้งหมดอยู่ 4 ชั้นด้วยกันนะคะ แล้วก็ 3 ชั้นใหญ่กับอีก 1 ชั้นเล็กนะคะ นี่นะคะ ตากพริกตากปลาตากหมูตากอะไรก็ได้นะคะ กันพวกแมลงวันแมลงหวี่มาตอมได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ ซื้อไปใช้ก็ดีหรือซื้อไปจำหน่ายนะคะ ขายปลีกก็ดีนะคะ เราก็มีราคาขายส่งให้นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากมีรายได้เสริมนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ นี่ที่ร้านสุภาพรการเกษตรค่ะ เบอร์โทร 0879606429 ค่ะ